สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Zflip4 นะครับกับ Zflip5 นะครับ มือสองทั้งคู่เลยนะ มือสองทั้งคู่เลย แล้วก็อย่างพวกแบบสเปคภายในอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปหาดูตาม YouTube เอาเนาะนะครับ เพราะว่าผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมถึงเปลี่ยน ทำไมผมถึงเปลี่ยน โอเค เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคุณจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ย Flip 5เนี่ยเขาจะกว้างนะครับก็จะกว้างตามนี้เลยนี่ หน้าน้องอันเนียนะครับ ส่วน Flip 4นะครับมันจะมีแค่นี้ นะครับ มันจะมีแค่นี้ ซึ่งเวลาตอนผมจะใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ย สามารถที่จะเล่นแอปได้อย่างเช่นแบบเราอยากจะดู YouTube ผมก็สามารถดูได้เลยเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เห็นไหมจอเล็กๆก็ยังดูได้นะครับ หรือว่าเราจะ ขยายมันก็ได้ นี่ นะครับ ก็สามารถที่จะ ดูคอนเทนต์ได้แบบเต็มฝาหลังของมันอ่ะว่าง่ายๆเนาะแต่ว่าอย่างไอตัวเก่าเนี่ยสามารถเล่น YouTube ได้ไหมมันเล่นได้นะ แต่มันจะได้แค่นิดเดียวอ่ะ เห็นไหมขนาดแบบไอเนี่ย ไอ list ของมันอ่ะ นิดเดียวนะครับนิดเดียว ก็คือแบบนิ้วโป้งอ่ะของผมอ่ะก็คือแบบถ้าทาบลงไปปุ๊บอ่ะมันหายไปครึ่งจอแล้วอ่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ ลองเทียบดูเห็นไหม เห็นไหมความกว้างความสูงของตัวคอนเทนต์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ สำหรับเจ้าตัว Zflip5 เนี่ยผมคิดว่ามันสเปคภายนอกนะครับหมายถึงว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันคล้ายๆ6นะครับโอเคอย่างต่อไปนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ wallpaper ได้เนาะคือมันเหมือนเป็นลูกเล่นของมันนะอันนี้ผมก็ทำไว้เล่นๆนะครับนี่อันนี้เป็น The Final เราสามารถใส่เป็นวิดีโอได้เนาะ หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นนี่ราจิโร่กับเนซุโกะก็ได้นะครับนี่อันนี้ผมก็ทำไว้เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็แบบเวลาตอนเรา ไอเนี่ยอย่างดูปฏิทินอะ ไอเนี่ยมันเต็มตากว่าใช่ไหมแต่พอไอเนี่ย เห็นไหม มันเล็กนิดเดียวเองอะ มันเล็กนิดเดียวเนาะ นี่ เนี่ยแต่พอเอานิ้วโป้งปิดมันก็หายไปหมดแล้วอ่ะแต่อันเนี้ยมันสามารถที่จะ เล่นได้อะไรเยอะแยะ มากกว่านะครับนี่อันนี้ผมก็ลอง แอดพวกแอปเข้ามานะครับคือจริงๆเนี่ย แอปข้างหน้าเนี่ยมันสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับตามที่เครื่องเรามีเนาะแต่ว่านี้ผม add มาเป็นบางตัวนะครับเราสามารถเล่นแบบ YouTube Facebook Line เปิดแมปก็ได้เปิดกล้องอย่างเงี้ยอยู่อย่างกล้องอ่ะ ไอ้กล้องตัวนี้จริงๆมันก็ทำได้นะ เนี่ย แต่มันจะได้แค่นี้อะสมมติว่าถ้าผมเป็นสเปคเต็มเนี่ย เห็นปะ โอ้โห ใหญ่ตั้งกี่เท่าอ่ะ เนี่ย ก็ เลือกเปลี่ยนโหมดได้อะไรได้ คือถ้าเหมือนอยู่ในมือเนี่ยมันใหญ่นะ แต่ว่าเวลาตอนเราไปถ่ายข้างนอกอย่างเงี้ย เราต้องยืดมือใช่ไหม ยืดมือไกลๆอย่างเงี้ย บางทีเรา อาจจะมองไม่เห็นว่าตัวจอเนี่ย มันอยู่ในระดับไหนอย่างเงี้ยอย่างคอนเทนต์ของเราอ่ะ ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ การวางโมดูลกล้องนะครับ อันนี้ผมไปศึกษามาแล้วนะครับ ว่ากล้องเนี่ยเกือบๆจะสเปคเดียวกันเลยนะ แต่แค่เปลี่ยน คล้ายๆว่าเหมือนเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ Flip 5เนี่ยพัฒนามาเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยก็ 12 ล้านเท่ากันนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบแนวนอนนะครับ Flip 4เป็นแบบแนวตั้ง เวลาเราถือมันจะดูแบบ มันจะดูแบบ luxury นะครับ ดูแบบ luxury กว่า อันนี้ผมเอาเลนส์มันมาครอบนะครับ อันนี้ผมไปซื้อแยกมาเนาะ มันก็เอาเลนส์มาครอบ โอเค ก็ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับอุ้ย อันนี้ผมเอาติ๊กเกอร์มันมาติดเนาะ คืออ่ะ มันก็เหมือนอันเนี้ย ด้านหลังตัวเนี้ยเหมือนกับตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นผิวด้านๆนะครับ มันจะไม่ติดลายนิ้วมือเนาะ แต่ว่าอย่างไอตัวใหม่เนี่ย มันจะเป็น กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกเห็นไหมมันจะเงาเงาอันนี้ผมเอา ติ๊กเกอร์เลเซอร์มาติดนะครับ <laughs> เท่ดีเห็นป่ะ เล่นไฟก็เป็น rgb ด้วยฮั่นน่า โอเค ตัวนี้ก็เป็นกระจกนะครับ มันก็จะเงาเงาเวลาตอนเรา เอานิ้วไปโดนเนี่ย มันก็จะมีเป็นลายนิ้วมือนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย กดยังไงก็ไม่เป็นนะครับ มือมันแค่ไหนก็ไม่เป็นเนาะ ก็จริงๆผมชอบผิวที่มันเป็นแบบด้านๆอย่างนี้มากกว่าเนาะ เพราะว่ามัน จับแล้วมันรู้สึกแบบหนืดๆมืออ่ะ มันจะไม่ มันเหมือนมันจะไม่ร่วงอ่ะ แต่อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนจะหนืดก็ไม่หนืด มันจะลื่นก็ไม่ลื่นเนาะ <laughs> มันก็พอถูๆไถๆได้ มันก็เป็นกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจก ต่อไปนะครับ บานพับ ตัวนี้บานพับนะครับ ตัวเนี้ย Flip 5เนี่ยมันจะพับได้แบบสนิทเลยเนาะ แต่อย่างไอ้ Flip 4อ่ะ เวลาตอนพับอ่ะ มันจะมี เห็นป่ะ มันจะมีร่อง อารมณ์มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมอ่ะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะพัฒนามานะครับ ก็คือให้พับแบบปิดสนิทมากขึ้นนะครับ ฝุ่นก็จะมีโอกาสเข้าน้อยลงนะครับ แต่ก็ถามว่าถ้าเพ่งเล็งดีๆ มันก็มองทะลุเห็นแสงแบบด้านตรงข้ามได้อยู่เนาะ แต่เราคงไม่มาแบบโอ้โหส่องอะไรขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็พัฒนามา เยอะเหมือนกันนะครับ นี่สำหรับตัวนี้เนาะ อย่าง ดูเทียบความสูงของตัวพับนะครับ มันก็จะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ2 มิล 3 มิลนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย เหมือนจะอันเดียวกันเลยเนาะตำแหน่งปุ่มอันเดียวกันเลย ตำแหน่งอะไรอีก นี่ ทาไซซิมนะครับ เหมือนจะตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูสิ ใช่ ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ที่ผมแปลกใจอ่ะ มันจะมีส่วนของ จอนะครับ ส่วนของจอเนาะ อย่างจอตัวเนี้ย มันจะเป็นแบบร่องๆนะครับ ลองเล่นกับไฟสิอ่ะ อันนี้เป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะครับก็กาวก็เสื่อมละนะครับ มันจะมีรอยตรงนี้เนาะ แต่ไอตัว Flip 5เนี่ย มันจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ น้อยน้อยลงเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ แต่ว่าเวลาพอเราดูอย่างเช่นว่าแบบเล่น Facebook หรือว่าเล่น YouTube อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้สนใจรอยพับอ่ะ เราจะมองไม่เห็นมันเลยอ่ะ ว่าง่ายๆเถอะ หน้าจอขนาดเดียวกันเลยนะครับ หน้าจอเดียวกัน หน้าจอเท่ากัน frame rate เท่ากัน นู่นนี่นั่นเนาะ สิ่งที่เหมือนจะอัปเดตมาเนาะ มันจะมีส่วนของเวลาตอนเราที่จะ เล่นคลิป YouTube อ่ะ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย เวลาตอนเราพับมาปุ๊บอ่ะ ถามว่าเสียงมันเล่นอยู่ไหม
ทีมสีชมพูได้ทำการเปิด
อันนี้เสียงเล่นอยู่ แต่จอก็เหมือนจะต้องมาเปิดเข้าก่อนหรือเปล่า ใช่ มันจะต้องมาเปิดเข้าก่อน ถึงมันจะเล่นต่อ แต่อย่างไอตัวใหม่เนี่ย เวลาพอเราพับปิดปุ๊บ เห็นป่ะ มันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีคลิปที่เราเล่นอยู่ พอเรากดไปปุ๊บ ปุ๊บ มันก็ประมาณนี้ได้เลยเนาะ ก็คือเสียงอะไรก็ยังเล่นตามปกติได้อยู่เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นป่ะ ดูอย่างคอนเทนต์อะ ถ้าหากว่าเราเล่นแบบ เนี่ย โอ้โห คือถ้าเป็นผมผมก็เลือกจอใหญ่อะ แล้วก็อีกอย่างอะเวลาตอนเราที่จะแบบพิมพ์ค้นหาอย่างเงี้ย มี key board มาให้เว้ย มันมี key board มาให้เว้ย XFORCE เนี่ยเห็นป่ะ มันก็พิมพ์ได้เลย แต่อย่างไอตัวเก่าเนี่ย ก็คือคุณจะต้องดูจากประวัติที่คุณเคยเข้ามาเนาะ จอมันเล็กนะครับ เนี่ย จอมันเล็ก แต่ไอในคลิปอะมันเหมือนดูใหญ่ๆเนาะ ถ้าเราจะ search YouTube อะ มันไม่ขึ้น key board ให้นะครับ เพราะว่า จอตัวนี้มันนิดเดียวนะครับ มันนิดเดียวจริงๆ ก็คือเราจะดูคลิปได้จากประวัติการค้นหาของเรานะครับ แต่ว่าไอตัวใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะแบบใช้ key board อะพิมพ์ได้เลยเว้ย กดพิมพ์ได้เลย ปั๊บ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  อะไรประมาณนี้ คือจริงๆอ่ะอาจจะมีอีกหลายลูกเล่นเลยที่ผมอาจจะยังเล่นไม่หมดเนาะ โอเค พับก็พับสนิทนะครับ ฝุ่นก็มีโอกาสเข้าน้อยลงนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่เข้าเลยเนาะ แต่แค่มันมีโอกาสเข้าน้อยลง อย่างไอตัวเนี้ย มันเป็นร่องเลย โคตรใหญ่อะเนี่ย ผ่านกระดาษสีขาวเนี่ย เห็นป่ะ เรายังเห็นกระดาษสีขาวได้อยู่ แต่ไอตัวใหม่อ่ะ ถามว่าเห็นไหมก็ เหมือนจะเห็นอยู่นิดนึงแบบบางมากนะครับบางมากๆเลยถ้าหากว่าเราไม่ได้แบบเอาตาไปใกล้ๆแล้วก็ไปเพ่งขนาดนั้นนะ ตัวนี้เนาะรู้สึกว่ามันจะ กางแล้วมันอาจจะไม่180องศาเป๊ะๆนะครับ มันจะมี นิดนึงอ่ะมันจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะนะครับแต่ว่าอย่างตัวใหม่อ่ะ พอกางมาปุ๊บ มันจะตรงนะครับมันจะตรงเป๊ะเลย นะครับร่องก็น้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปสนใจอ่ะมันก็ไม่มีหรอกเนาะ โอเคแล้วก็มันจะมีpower sharing นะครับตรงนี้ ก็คือการ พับจอปุ๊บ ให้ตัวมันอ่ะกลายเป็นแท่นชาร์จ มันก็จะขึ้นชาร์จให้เลยจริงๆมาใช้กับอุปกรณ์ของพวก Galaxy นะครับโอเคตอนนี้คือเราเปิดโหมดชาร์จไว้เรียบร้อยแล้วเราก็แค่คว่ำจอไว้ตรงนี้แล้วเราก็ ปิดตรงนี้แล้วก็วาง ชาร์จ wireless charge เยี่ยม โคตรดีอ่ะ <laughs> จริงๆเทคโนโลยีนี้มีมาก็หลายปีแล้วเนาะแต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการทรมานเครื่องที่ปล่อยให้มากกว่านะครับเพราะว่าผมเคยลองกับ iPhone ของเพื่อนนะครับพอเอาไปวางประมาณสัก10นาทีอ่ะ แบตเพื่อนอ่ะเกือบเต็มแต่แบตผมอ่ะลดแบบฮวบเลยอ่ะจากเกือบเต็มอ่ะจากประมาณ 90% อ่ะเหลือ 30% อ่ะภายในแค่30นาทีอ่ะ ก็คือมันดึงพลังงานไปเยอะมากนะครับแล้วก็มันจ่าย กำลังวัตต์น้อยนะครับประมาณ 4.5 วัตต์หรือ 5 วัตต์นี่แหละนะ ปึ๊บเอาออกมาชาร์จต่อได้ไหม เฮ้ยชาร์จต่อได้ <laughs> เฮ้ยชาร์จต่อได้เฉยนี่ ไม่ได้ชาร์จจริง โอเคก็ประมาณนี้แต่ผมก็คงไม่ทำบ่อยๆหรอกนะครับเพราะว่าเรามีสายชาร์จหัวชาร์จอะไรกันก็เรียบร้อยแล้วเนาะแต่จริงๆอ่ะมันสามารถทำแบบนี้ได้ถ้าหากว่าในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่กับอุปกรณ์ของ Galaxy เนาะจริงๆมันให้กับได้หลายอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นทาง iOS Android อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันมี ขดลวดนะครับที่มันสามารถ wireless charge ได้เนี่ยก็จะสามารถใช้โหมดตรงนี้ได้เนาะก็คือเราเปิด ปุ๊บเอามาคว่ำไว้แล้วก็เอาอีกตัวเนี่ยมาวางปั๊บ มันก็จะชาร์จให้ <laughs> นี่โอเคอีก54นาทีจะเต็ม เนี่ยเห็นป่ะ54อ่ะ54นาทีจะเต็มอ่ะแล้ว 80% อ่ะถ้าถามว่าเป็นสายชาร์จปกติอ่ะ ขึ้นไป 20% อ่ะกี่นาทีอ่ะ เพราะว่าให้สัก15นาทีพอละอ่ะ หรือ10นาทีพอ เนี่ยป่ะแต่มัน54นาทีอ่ะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับจำเป็นจริงๆนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยน wallpaper ได้นะครับ เปลี่ยน wallpaper ได้ เดี๋ยวผมก็อาจจะไปเล่นอะไรเยอะแยะอีกนะครับ จริงๆมันเปลี่ยนได้หลากหลายกว่านี้เยอะมาก อ๋อ อันนี้มันมี YouTube ที่เราเล่นด้วย มีประวัติการเล่นด้วยนี่ จริงๆมันบวกเพิ่มได้อะไรได้อีกเยอะแยะมากเลยเนาะตรงนี้ นี่ เพิ่มได้อีกเยอะมากนะครับ แต่ผมเอาแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าที่ใช้หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ย จริงๆมันเนี่ย ถ้าแจ้งเตือนอ่ะ โอ้โห โคตรใหญ่นะครับ จอโคตรใหญ่ แต่อย่างไอ้ตัวเนี้ย พอเลื่อนมาปุ๊บ นิดเดียว จอเล็กนิดเดียว แถมมันไม่สามารถที่จะตอบกับคนอื่นได้แบบที่มันเป็นพิมพ์อะที่เราพิมพ์ได้อะมันจะมีแบบไอ้ที่เราเซตค่าไว้อย่างเดียวนะครับ ว่าแบบกำลังไปนะติดธุระอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเราเซตค่าไว้ก่อนที่เราจะส่งนะครับ แต่ว่าอย่างไอ้ตัวเนี้ยเวลาพอมีคนทัก Facebook มาอย่างเงี้ยหรือว่าทักไลน์มาอย่างเงี้ยเราสามารถพิมพ์แชทตอบได้ผ่านทางหน้าจอหน้าได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม